ไม่ดอบครับนี่เตรียมถ่ายรูปไหม
ฟิเลนเซ่ฟันโทษถ่าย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 เจ้ ถ่ายทันด้วยเจ้โอ้ถ่ายทันเว้ย
ไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> แค่กด print screen ถ่ายไม่ต้องดีใจขนาดนั้น
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันขึ้นมาวะ ไม่ขึ้นแล้วเงือบ
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้เชดอะมาดูเกมกันดีกว่าสกิดูภาคเกมไปเดี๋ยวผมขอทำงานที่มันเป็นงานที่แบบยากมากไม่มีใครทำได้
ให้ผมทำเถอะ
นอกจากผมคนเดียว
หน้าที่นี้ผมทำเถอะ
มันเป็นงานแบบ masterpiece ครับ
ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย
ไม่
แมตช์ที่หนึ่งทำไมจะเป็นแมตช์ที่หนึ่ง
ก็แมตช์ที่หนึ่งนะ
เกมที่หนึ่งแมตช์ที่หนึ่งแมตช์ที่หนึ่งเกมที่สาม
ไม่รู้ว่าเขาบอกแมตช์ที่หนึ่งก็ตามนั้น
แมตช์ที่หนึ่งเกมที่สามครับเป็นการเจอกันระหว่างInsidious Gaming ฮะเจอกับ อ่านยากอ่ะพอมันมิดแล้วมันจะ
ก็มิดไง
MiTH.Front Mission นะฮะโอ้โหแล้วนี่ครับมีการเข็นรถถังมาตรงนี้5คันครับสำหรับทาง Insidious Gaming ฮะมาบนปราสาทครับโอ้โหแต่ว่ามาด้วยความอึดอาดอึดอาดฮะ
ไอ้นี่ปราสาทนี้ไว้ที่เขาแย่งกันอยู่ตอนนี้
เอ้ย เขาแบ่งกันลงตัวแล้ว
อ๋อคนละครึ่งนะ
ได้
โอเคดูก็ไม่ดูผม ขอทำหน้าที่ผมก่อน พาเข้าไปผมไม่กวนละผมไม่กวนละเดี๋ยวสกีมันหนีไปนะฮะ
เดี๋ยวจะอยู่ไม่จบซีรีส์ โอเคฮะแล้วก็นี่ครับผมมาแล้วเข็นรถถังขึ้นมามันช้าเหรอหรือไง ทำไมต้องเข็นขึ้นนะ
มันเท่ให้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำไมต้องเข็นขึ้นอ่ะงงมากเลย
เฮ้ยเท่ว่ะ
ถ่ายรูปดิ
โอ้ยเท่ว่ะ
มีการแยกตัวครับผมเลิกเข็นนะโอ้มันช้าลงเลยนะ มันไปไม่ได้เลยมันอืดเลยนะก็เป็นทาง IG ที่ขึ้นมาบนปราสาทได้
มันมีแค่ทางเดียวครับนะทาง WG มีทางที่เดียวคุณ มันมีที่เดียวนะ อ๋อเราไม่อยู่กับเขาใช้ละคิวเกมก่อนอ่ะผมไม่พากละผมให้สกิปไป
ไม่ผมเดี๋ยวผมบรรยายชัดตอนนี้กล้องเขาจับไปที่นี่ครับผมทาง Formation นะเลือกที่จะไป stay อยู่ที่มุมซ้ายล่างฮะแล้วก็เอาสองเอาเดี๋ยวแวบไปบ่อยแล้ว เอาสองคนครับไปเช็คปราสาทครับแต่เจอต้องหนีครับผมทางทีหนึ่งฮะต้องหนีแล้วฮะแล้วก็คันนี้ก็โอ้โหวิ่งลงมาอย่างรวดเร็วครับทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงฮะมารวมตัวกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับส่วนทาง IG ก็เข็นผ่านปราสาทมาด้วยความ เหน็ดเหนื่อยฮะแล้วก็มารายงานรถถังหน่อยครับผมทางเอามีการยิงดาบไปครับเป็นทีหนึ่งของ Formation ครับพังไปก่อนนะโดนรถถังที่อยู่บนปราสาทครับยิงไปฮะหนีไม่รอดครับคันเมื่อสักครู่นี้ฮะก็รายงานรถถังสักทีครับผมมาเป็น110ป่ะ T10 เหรออ๋อ T10 ใช่ไหมใช่ป่ะมีป่ะ
มี
อ๋อเป็น T
110ทางจีน
และอันนี้มันอะไรมัน T หรือมัน1
110
เป็น110 2คัน
ครับ
A 50 100 2คันครับแล้วก็ KV5 1คัน T1 2คันครับส่วนทาง Formation ครับเป็น AX 50 100อ้าวไหนวะเนี่ย3คันเลยครับแล้วก็เป็น IS 3ใช่ไหม2คันครับแล้วก็ T1 2คันครับแต่ว่าตอนนี้ T1 พังไปแล้ว1คันนะแล้วก็มา ไปครับผมมีการปิงปิงฮะบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ปราสาทให้เราบุกทางซ้ายเลยครับแต่ว่าเจอข้างหน้า1คันครับเป็น T1 ฮะอันนี้ยังไงคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
ไหน
เนี่ยคนที่เราจับจอ
ท็อป1412
โอเคฮะแล้วเจอครับเจอเห็นแวบๆครับต้องไล่แล้วฮะแล้วทีหนึ่งวิ่งช้าครับแล้วเงิบเลยฮะเอายิงไม่โดนครับโอ้โหพลาดไปฮะเป้าจ่อๆแต่ยิงไม่โดนแล้วยิงโดนแล้วฮะแล้วก็ ทำท่าจะยูเทิร์นกลับมาครับจะทิ้งฐานเลยฮะไม่ cap ครับวิ่งไปเกือบ cap แต่ไม่ cap แล้วนี่ฮะโดนยิงตีนตะขาบไปฮะโอ้เดินไม่ได้ครับรถถังนิ่งไปฮะอ๋อ stream ที่นิ่งครับแล้วเยโอต้องหนีครับต้องหนีแล้วโดนลากไปเอาชนเสาครับชนเสาหมดเลยฮะแล้วยังคงหนีอยู่ครับมาตั้งหลักครับอาหันมาสู้แล้วฮะแล้วมีการยิงสวนกันครับผมเลือดคันนี้เหลือแค่ เหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วฮะและโดนลุม2-1อยู่อย่างนี้ต้องถอยก่อนนะ เหนื่อยนะเนี่ย
ครับ ผมก็เหนื่อยเนี่ย
น้ำลายเต็มปากเลย
ผมก็เหนื่อยเนี่ย
หาจังหวะกลืนไม่ได้
ผมก็เหนื่อยเนี่ยเวลาพิมพ์เสร็จเนี่ย
เหนื่อยนะ แล้วกว่าจะแชร์ใช่ไหม
เออ
แชร์แบบผมเถอะ
ไม่
แล้วมันภาพมันเบลออย่างเงี้ย
นั่นสิ
แล้วมันไปตัดจากจอนี้มาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะ
แล้วไม่ใช้ Photoshop
ไม่เบอร์หรอกไม่เบอร์หรอกไม่เบอร์หรอก
โอ้ยยิบเลย โอ้ยแตกยิบเลย
ไม่หรอกดูไม่ชัดเป็นเอฟเฟกต์ลายน้ำอัลเตอร์โกร
อาร์ติเกิล
สกิ อะไรเนี่ย เดด ออ ช่างเถอะอ่ะดูเกมนี้ก่อนครับตอนนี้นะครับสถานการณ์ของไทยเรา มิดนะครับมิดเนี่ย เท่ากันเลยนะกับสิงคโปร์ไอจีครับไอจีกับมิดครับโอ้โหมันเหมือนแบบศึกอะไรสักอย่างนะดับโลกเลยไอจีครับ
นี่คู่ชิงยังนี่ชิงยังไม่ชิงใช่ไหม
เจอกับมิดนะ มันหน้าจอมันแตกว่ะ เนี่ยดูดิ เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่แตกไม่แตก
นี่หน้าเรามันแตกๆอ่ะ
ไม่แตก
ช่างเถอะ กระตุกครับเปลี่ยนช่องนะ
โอ้และนี่ครับผมมาแคปฐานตัวเองไว้ครับสำหรับ Front Mission เนี่ยเราตั้งหลักสู้ตรงนี้เลยครับ
ครับ เอาอะไรฮะ
ต่างคนต่างเสียทีหนึ่งไปทั้งคู่แล้วฮะทั้งสองคันแล้วก็กลายเป็นทาง
<coughs> โอ้โห
MiTH.Front Mission ครับที่โดนล้อมอยู่ฮะตรงนี้
ตอนนี้ตั้งรับอยู่ที่บ้านครับแล้วก็ทางด้านของไอจริงนี่เดินผ่านน้ำพุมาแล้วนะครับผมโอ้โห
ลานน้ำพุใช่ไหมตรงกลาง
เนี่ยตรงกลางครับ
map ใช่ไหม ลานน้ำพุครับ
เลยลางน้ำพุมากันถึงแล้วมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนตะกี้เขาเข็นรถถังขึ้นดอยไม่เหรอ
ใช่ฮะ
แล้วมาอยู่ตรงกลางได้ไงอ่ะ
เขาเห็นแล้วเขาก็ไหลลงมา
โอ้โหเพื่อ ให้ถ่ายรูปไหมโอ้แล้วบวกกันแล้วตรงนี้ครับคาริโอเป้ถอยไปก่อนแล้วเนี่ยเราขออภัยที่เราไม่สามารถอ่านชื่อของทีม IG ได้ครับเพราะเรา ไม่ค่อยเห็นนะตัวมันเล็กนะแต่ว่าทางด้านทีมมิดเนี่ยเราพอจะเห็นแล้วเราจะรู้ว่าใครเป็นใครนะ
อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก โอ้แล้วโดนล้อมไว้3ทางเลยฮะแย่แล้วครับสำหรับทาง
ครับ
IG ฮะอย่างนี้โดนล้อมอยู่ครับอ๋อแล้วแหลมครับอันนี้ฮะ
โอ้โห
ตรงกลางครับผมแหลมมาฮะแหลมมาแต่ว่าทางมิดยังไม่ได้ยิงคันนี้นะเลือกที่จะยิงไอ้คันตรงแผนที่นี่ก่อนนะ
ครับ
เลือกที่ยิงคันนี้ให้ตายก่อนครับแต่คันนี้ฮะมาบังเพื่อนไว้ให้ครับแล้วคันนี้ลุกหนักเกินไปหรือเปล่าฮะจะแหลมไปครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับมีแยกครับอันนี้เพื่อนปิงใช่ไหม
ครับ
มีการปิงครับและนี่ครับ
บอกให้เราบุมที่โดนรุมยิงครับอุ้ย
เหลืออีกนัดเดียวครับเหลือนัดเดียวแต่ Front Mission พังไปก่อนฮะ
เรียบร้อยเรียบร้อยฮะตอนนี้ไทยเราแย่แล้วครับเหลือ2คันครับไทยลำบากแล้วต้องขอกำลังใจไปช่วยเชียร์หน่อยฮะ
โอ้โห 2-4 ครับตอนนี้
หน้า 2-4ครับ
แย่แล้วครับแล้วดู
4-2ครับ
ครับผมดูเหมือนจะใจร้อนเกินไปฮะแล้วเวลาเหลือแค่4
ครับ
นาทีนั้นครับเวลาก็บีบเข้ามาครับแล้วนี่ฮะ
ผมว่าเยอะนะ4 <laughs> นาที
เราก็พูดไปงั้นแหละ โอ้โหแล้วไงครับ Front Mission ไปยิงคัน
เอาไงฮะ
เมื่อกี้ให้พังก็จะเหลือ
เหลือคันเดียวด้วยเลยท็อป1412คันเดียวครับ
เอาเหลือคันเดียวแล้วฮะโอ้แต่คันนี้เก็บไป3ฮะโอ้แล้วเลือกที่จะ
ได้เก็บสีได้อยู่
ยิงหลังครับยิงข้างหลังยิงข้างหลังครับโอ้
อุ้ยแต่ว่าตีนะครับไปแล้วแหลกก็ไปแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ลำบากครับ มันปิดแล้วครับมันเปิดแค่10 นาทีนะฮะ
แล้วโดนเขาไล่ต้อนมาครับ Front Mission ต้องถอยแล้วก็พังไปฮะตายคาบ้านนะ
จบครับตอนนี้ 2-1 ฮะ IG ครับเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเห็นเปล่า
โอ้โห มีเมื่อกี้มีรถถังวิ่งมายิงนะรู้ป่ะ
นี่ได้ฮะ
รถถังยิงขึ้นมานะปุ้งแล้วก็วินขึ้น
ฝั่งไหนอะ
ไม่เป็นรถถังวิ่งมาแล้วก็มียิงปุ้งแล้วก็คำว่าวินก็โผล่ขึ้นมา
ใช่ฮะเทพล่ะ
จริงๆผมก็เชียร์ไทย
ครับ
แต่เกมหน้าอย่าชนะเลย
<laughs>
นะ
มีหลายคู่นะ
อีกคู่เดียวอีกคู่เดียว
สำหรับทายผลนะเราจะเปิดทายผลตอนเริ่มแข่งครับแล้วจะมีดีเลย์อยู่ประมาณ10 นาที
Yeah.
ถ้าเกิดเลย10 นาทีแล้ว มันจะทายผลไม่ได้ ตามนั้น นะฮะแค่10 นาทีเท่านั้น โอเคเขาจะตามกันนะครับ คือเราจะกันไอคนที่แบบไม่มาแข่งอ่ะแล้วมาถ่ายทิ้งไว้แล้วไม่ดูอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่ามา
กับ ไอพวกที่แบบรอแบบ ประมาณว่าใกล้จะจบแล้วอ่ะดูผลแล้วไม่มาทายนะ คุณตาแมทโกไซดี้ซีบอกสกิหล่อมากครับนะฮะสกิหล่อปะนะฮะ
ฟันหลอ
สกิหล่อ
ฟันหลอ
อยากฟันสกิหล่อนะไม่ไปฟันกัน
เขาอ่านว่าธรรมก๊อต
นะฮะ เนี่ย
เขาอ่านว่าธรรมก๊อต
สกิหล่อครับสกิหล่อสกิหล่อนะฮะ
สวัสดีคุณเฟสเฟ่ด้วยนะโอ้ยเฟสเฟ่กับบอยแบนด์
นะฮะ ผมตรงนี้ไงครับคุณอาวุธดี้นะฮะตรงนี้นะครับ
ไม่มีแล้วเพราะ
งานเข้าแล้วผมไปก๊อปตรงไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงหาให้
ไปกด print screen นะ ก็อย่าปิดลิงก์ดิเปิดทิ้งไว้ดิ
นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ
โอ้โห
นี่ ทายผลตรงนี้นะครับคุณไอดีวูดดี้ นะครับ
พี่กิมจิก็พูดเลยเขาไปเรื่อย แข่งกัน10 นาทีก็มีเรื่องให้พูดเยอะมากอ่ะ
เราดูพี่หน้ากิมจิเดี๋ยว
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะจานมันจะวางอยู่อย่างนี้ครับผมแล้วก็พ่อครัวจะหยิบลงมาครับแล้วก็ใส่รวมกันครับเนี่ยแล้วหั่นครึ่งครับแล้วก็แบ่งกันนะเอาไว้ตรงขวามือจานนึงครับแล้วตรงกลางฮะเราก็ต้องแบ่งครึ่งอีกทีนึงฮะแล้วซอยครึ่งนึงครับแล้วก็ยกไปทางขวาอีกรอบนึงครับแล้วก็นี่ฮะเราถึงจะกินตรงนี้ได้นะฮะตรงที่เราซอยกันแล้ว4
เป็นยังไงครับ
ครั้ง5 ครั้งเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคนจะได้กินเยอะแค่ไหนครับแต่ว่าเราจะเอามารวมกันมั่วหมดแล้วจะหั่นทำไมวะนะฮะก็เราจะรวมกันนี้เราจะนั่งกินตรงนี้ฮะตรงนี้ที่เราจะนั่งกิน
เฮ้ยแล้วมันไม่พูดเลยวะ <laughs> คือ
อึ้งอยู่ไง คือมันอึ้งอยู่ไงแล้ว
มันยังอึ้งอยู่ไม่มีคนพูดเลยฮะ
มันซอยครึ่งหนึ่งเสร็จอ๋อเหรอครับหันมานะครับ
เออแล้วเราออกครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่คือวิธีการกินที่ประเทศเกาหลี
ครับ เอาแล้วตกลงพี่กิมจิก็พูดหมดเลยนะ เอาตกลงพี่กิมจิก็พูดหมดเลยไอพี่ฝรั่งก็ไม่พูดเลย ผมก็รอจะพากให้ไอกิมจิฝรั่งครับมันนั่งนิ่งครับ
นั่งฟัง
มันก็คิดในใจครับ
เป็นผู้ฟังที่ดีมาก
ไอ้นี่มันพูดอะไรผมวะ
เขาฟังรู้เรื่องเหรอไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าเขาเป็น
มันจะกินปลาดุกกันไม่เสร็จเหรอ
เชื้อไทยเหรอ
นะ ไม่รู้อะ
แต่มันก็คงทราบไม่น่ารู้ เดี๋ยวว่ากัน
อย่าห้ามไม่ดีนะครับนะ <laughs> เกาแก๊ก อ่ะพักกันสักครู่เลย
ไปดูโฆษณาดีกว่าสิ่งไหนเนี่ย